สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะ คืนนี้นะคะ ก่อนไปนอนเรามาเช็คพลังงานกันดีกว่านะคะว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไรคุณค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ สองดาบ ไม่ว่าวันนี้คุณเจออะไรมานะ ให้พอแค่นี้ไปพักผ่อนค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเตรียมความพร้อมกับพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่กำลังจะ รอคุณอยู่ในวันข้างหน้านะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเตรียมความพร้อมของตัวเอง เคลียร์พลังงาน เคลียร์อารมณ์ เคลียร์จิตใจค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะ Temperance พรุ่งนี้หรือสถานการณ์นับจากวันนี้ไป หรือก้าวต่อไปนับจากคุณวันที่คุณดูคลิปนี้จบ หรือเวลาที่คุณดูคลิปนี้จบ ทุกอย่างจะมีทางออก และจะมีทิศทางที่ดีขึ้น การเจรจาอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าในวันนี้ต้องพูดว่านะคะ ถ้าเมื่อเมื่อคุณเจอคลิปนี้อะไรบางอย่างที่มันนิ่งอยู่รอคอยอยู่นะคะ เดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของโอกาสหรือว่าการเปลี่ยนแปลงหรือว่าในเรื่องของการ เอ่อ เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่มันดีขึ้น แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือตัวคุณต้องเตรียมความพร้อมสำหรับสิ่งต่างๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ พลังงานใบถัดมาค่ะ อัศวินถือดาบเขาบอกว่าอาจจะเป็นจังหวะของชีวิตนะคะ ที่ในการเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในสถานการณ์ที่คุณรอคอยอยู่ คุณอาจจะต้องลงแรงกับเขาเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะต้องแบบว่าใช้เวลากับเขาเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเวลานี้นะคะ ถ้าเป็นเวลาของการพักผ่อนนี่คือเวลาการชาร์จแบตที่ดีสำหรับการที่จะเตรียมรับมือกับสิ่งต่างๆที่กำลังจะเข้ามาเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จหรือจังหวะของชีวิตหรือโอกาสต่างๆที่ดีขึ้นค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะ แปดเหรียญค่ะ แน่นอนค่ะว่าคุณจะต้องลงแรงทุ่มเทแล้วก็สร้างสิ่งนี้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยมือของคุณ แต่ว่าสิ่งนี้จะนำโอกาสนำความสำเร็จนำความเจริญเติบโตความก้าวหน้ามาถึงคุณอย่างแน่นอนค่ะ และพลังงานใบสุดท้ายนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะอาจจะมีความคิดจินตนาการทั้งดีและไม่ดี มีอะไรหลายอย่างอยู่ในหัว แต่ท้ายที่สุดกลับไปที่ไพ่ใบแรกค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงเวลาจากนี้คือช่วงเวลาที่คุณต้องเคลียร์พลังงานแห่งความแบบวุ่นวายในจิตใจ หรืออะไรที่คุณคิดเยอะๆ ให้วางและสงบลงและเหลือกับสิ่งที่เรียกว่าอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับสิ่งที่เรียกว่าเป็นปัจจุบัน แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับในก้าวต่อไป หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะต้องเจอเจอใน อีกไม่กี่นาทีหรือในวันพรุ่งนี้ และที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าเป็นการชาร์จแบตเตรียมพลังงานของตัวเรานะคะ ให้ก้าวเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าพร้อมลุยนะคะ พร้อมที่จะแบบผลักดันนะคะ พร้อมที่จะลงมือทำ แล้วก็สิ่งเหล่านั้นน่ะจะมีประสิทธิผลประสิทธิภาพที่ดีให้กับตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าในช่วงนี้รู้สึกว่ายังคิดอะไรไม่ออกไปพักผ่อน ถ้ารู้สึกว่าวันนี้เหนื่อยมากไปพักผ่อน ถ้ารู้สึกวันนี้คิดเยอะวางมันลง แล้วก็สงบใจค่ะ อาจจะพักสายตา หรืออาจจะมีความรู้สึกว่าขอปิดรับสิ่งต่างๆนะ ปิดโทรศัพท์อยู่กับตัวเอง ไปอยู่กับซีรีส์ ไปอยู่กับสิ่งที่บันเทิงจิตใจ ให้มีพละกำลังสำหรับการที่แบบว่ารู้สึกว่าได้ชาร์จแบตขึ้น และพร้อมสำหรับการที่จะก้าวต่อไป สู่สิ่งที่เราตั้งอกตั้งใจแล้วก็โฟกัสกับสิ่งนั้นด้วยศักยภาพความรู้ความสามารถนะด้วยศาสตร์และด้วยศิลป์ความเชี่ยวชาญเฉพาะตนเฉพาะด้านของคุณที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นได้ในเร็ววันค่ะส่งกำลังใจให้นะคะแล้ววันนี้ใครมีปัญหาเรื่องสายตาใครมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับระบบฟันนะคะหรือว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องที่เรียกว่าเหมือนอาจจะมีการเวียนหัวระบบความดันขอให้รีบพักผ่อนค่ะเดี๋ยวดูดูแลตัวเองให้ดีอาจจะต้องอ่าเหมือนกับเขาเรียกว่าถ้าไม่ไหวต้องไปหาคุณหมอหรือว่าปรับยาหรือว่าปรับตัวเองให้เขาเรียกว่าอะไรนะให้เหมือนกับสุขภาพดีขึ้นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอนส่งกำลังใจนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะแล้วเจอในครั้งหน้านะคะของอิ่มอุ่นพยากรณ์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ